nó, cái nước nó ngon, ngàm, ăn nè nòn, con ngàm của nụ sư mẹ, ngàm, con ngàm nó nặng nó nhiều, nó nặng, ngàm cả nhiều, ừm, ôi, ngua chiu háng chập cống, ừm, là ngon không? à? ngon, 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 ยัวๆจะแคนอี่เร่เลยนี่นะคุณย่าแล้วมันตบนมากไว้เนี่ยดูติ้นไก่ว่าดูด้วยใครทำดูด้วยว่าใครทำจ้าวลายเเลยนาะมันก็ต้องแซบใช่ไหมล่ะไก่แซด็จเศดไม่แซดเมื่อจักจานเลยแต่เมื่อวานนับอันนี้เอาหนุ่มจีนไงโค้งสองจานน้ำจังอะไรเป็นเนื้อต่างปีไม่มีเนื้อไม่ได้อบด้วยอกมันเนาะ ขาไก่ตีนไก่ข้อไก่เลือดไก่เครื่องในตับไก่อุ๊บดับรเดูวยวานอืออ่ยายมีชวนมากินก็เหมือนมาว่าอิ่มอิมอ่มใช่ป่ะยก่กินยก่งกินเค็สไปนะนอุ้ยนี่นี่อุ้ยหนูก็ดนักจริงๆเนาะซุ่มซ่ามจริงๆเลยมันไปกินโรงเรียนเมื่อวานเลยเนี่อโรงเรียนน่ย ที่เนาะทำได้กะทิเนาะกะทิไก่โคราดที่โจกมาไก่กะทิโคราชกัที่โจ๊กมากคนแม่กลางเสร็จกินเนี่ยแม่คนเฒ่าแล้วอาจจะไม่ชอบที่เรียกว่าไม่แต่คนก็ชอบอย่างนี้แหละไม่ร้อนนั่นอ่าแต่ไม่จะกวนก็มันมันจะเรื่องนคุณตอกหรอคุณตอกไงวยคุณตอกเอาตักอะไรได้เปล่าลูกมันูุมากินไหตักตอนเดียวเดียวไอหวานเนี่ยบอกจะกินขนมจีน

มากินก่อนลูกเดี๋ยวหมดเป็นะอิชี้โครกก็แฟนเพลงไห่มาใกล้จะหมดแล้วกินกัน

แม่มีแม่มีมาดูเมะสาวเลยจานมักใหญ่กินมัไม่ดีเสียงว่ะอุ้ยจานยหญ่เยอะอุ้มควงหน่ะมันอ้วนนี่แม่ด้ยอ้วนก็ตายอ้วนก็หมูตอนน่ยไม่อ้วนก็ตายสวยก็ตายไม่สวยก็ตายเออจะไปอะไรกัน สังขารม,มากงนะั้วไหมเนาะกินเพียู่อยู่เพื่อกินกินมีความสุขนะเกิดมาเห็น,นางานทำงานเหนื่อยทำไมทำงานมีทยุสวัสดีค่ะทุกคนมาเด้อมาเด้อเขาเชี่ยงวันนี้ขนมสีนน้ำยาไก่กะทิโครามาเด้อจ้าเป็นขนมจีนเนี่ยวันๆวันวนี้ไปส่ง ไปส่งให้ลูก<ฆ>ค้ามาสี่หม้อนะคะวันนี้โซนสระบรุรีโอ้โหต้นยางกันไม้น้องแคร์ไล่ไบอือ<ม>วันนี้ลูกค้าโซนสระบุรีเมื่อกี้แชทมาบอกอุ้ยอร่อยมากขอบคุณค่ะอร่อยมากทุกยอนนาะอร่อยจริงทุโยนน้องอร่อยจริงนะอร่อยอืจริงนี่ยกคนแชทมาบอกอร่อยมาก ยายแซบปะครับอ่ะต้องทำแซบจ้าจะแซบแต่จักแซบไม่แซบกินแต่เมื่อวานมียุดเลยกินทุกวันเลยกินทุกวันนุ่งจีนไม่เมืองไม่เบืรอก่ะก็นี่นะยายแก้วไม่ได้ชื่อไม่ใส่ฟันเหรอดูไม่ใส่ฟันไม่ใส่ฟันอ่ะยายฟันรูดต้องใส่ฟันกินเธอดำใส่ฟันยังไง ไใหฉัน,นกินรักม,กมากเวลากินขนมจีนอะ่ะคือพักแต่ดีเลนี่ช์ ก็ได้ใจเด้อขนมจีนอร่อยอร่อยวันนี้ไม่มีเมนูม่วงสุตรละค่ะแม่ย,ยวนนะกินไนะปแล้ว้ากินแล้วจ้าวชาอเดม่วงสุกนี่เป็นเมนูประจำของแกจ้าวองมนันา

ลงเฟซว่าฝนต่างเขามากว่ามหนตุ๊กนะ,ะมาเลยจ้ากินขนมกินเด้อแศรษฐเรส,ส,สั่งได,ด้เยอใครที่อยากกินสั่งเป็นหมอ้อได้โกลแก้นรึเปล่ได้ละจ้ามา้นงหวานมากินลูกมามา,มาก่อน ยอดพรุ days, um, ่งน mm ี้อีกหหมอกปตายเดะถ้าม่ได้ยุบมันยอมไรยอะนะไหนที่ปลาไหนที่เหงนนมจีนตนี่เลาตนนคที่ปลาสักนิดสั่งมาเด้อสั่งมาเด้อแอดไลน์มาเลย ย่าไก่กะทิโคราดเนี่ยเป็นมิ่ย่าที่อร่อยที่สุดๆอ่ะขึ้นชื่อของโคราดเลยอร่อยไม่แพ้กันกานทำย่าปลาดิงไก่ไม่แพ้กันเนาะย่าปลาดิงไก่อร่อยอีแบบนันอร่อยอากเลยอร่อยอีเวล

đó phóng kia, tiếng <laughs> <laughs> này tiếng qua tiếng qua tiếng này im im khanh kia กินแล้วแล้วคนเดิมจากพี่แพ็ดเป็ดปลาไหลโตเข้ามาขอแพป็ดปลาไหลโตเลยเผ็ดจี๊ดอร่อยมากเลยจ้าวันนี้ฉันทำกินเองส่งทำเพียงหน่อยเพราะว่าคุนชอบกินเผ็ด ก,กินเจก็จะอยูองมากสั่งบองแตนรอบที่สองนอนรอป้าขอบคุณค่ะรอนรงนี่นอนอรนอกินเจเจ็บหรือบ้านไม่ต้องเทาควยกับเดิอมันเหนื่อยมันร้อเดิ ยิ่งส่งก็ตงทุ่มไปบุรีว่าที่เกี้ยวเย็ดก็ทำไปนี้อย่างเกี้ไปทุพยายามอน่จริงจริงใช้นึ้วเกียวต้องพยายา ก็ขอบคุณลูกคานะ้าที่สั่งขนมจีนน้ำยาเต็นไก่นะคะลูกค้าที่อยู่ร้านจากกระดกนะคะอยู่สลับลยุยหนองแพรแล้วก็ขอบคุณพี่เปียวซานะคะอยู่ธน,นทานเกษตรกร,กรหนองแพรกินกันทั้งแบงค์เลยแล้วก็ขอบคุณพี่จุ๋มเพื่อนซักวัสดุก่อสร้างนะคะ không kia quá nó tuổi gì biết bỏ rồi ไปี่ังหวายายากะทิอืมจะหสั่งสองมันยาเลยวันนี้ส่งอีกของหมอวันนี้สั่งกะทิอ่าใจกะทิ เอาเลยสุดยอดมากเลยสั่งเลยจ้าถ้าเกิดว่าเป็นขนมจีนน้ำยาติ้งไก่แต่ฉีคิดมอละสี่พันค่าส่งต่างหากแต่ถ้าเป็นขนมจีนน้ำยาไก่กะทิโอลาดฉนคิดมอลละห้าพันค่าส่งต่างหากเด,ด้อ ใครที่อยากมารับเองก็ไม่ต้องเงสียค่าส่งมารับใน,บนหมู่บ้านได้เลยหมู่บ้านผสนขี่คลองสามหลักสิทธินะสั่งนะออเดอร์ม,มาก่อนเด้อออเดอร์กับทางหารทำไม่ทันดอกมันต้องเตรียมของเตรียมแต่แค่ตลาดอ่ะโอ้เซฟเดี๋ยวไปนั่งแพ็คน้ราริกปลาสับส่งให้ลูกค้าต่อก่อนเดอ้อขอบคุณค่ะทุกคนสวัสดีจ้า